ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเข้าเรื่องเลยเนาะเจนก็จะมาแชร์วิธีการ dry ผมของเจนนะคะ ซึ่งเจนรู้สึกว่ามัน work สำหรับเจน แล้วก็ใช้เวลาเพียง สาม นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับการ dry ผม ซึ่งมันเหมือนการ dry ผมในร้านเลย แม้ว่ามันจะไม่เป๊ะเหมือนในร้านนะคะ แต่มันก็ช่วยชีวิตเราให้เราแบบว่าผมตรงสลวยได้นะคะ โดยใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เป็นการใช้เวลาที่แบบ แป๊บเดียวง่ายและเสร็จไวนะคะ วันนี้ค่ะเจนก็มาแปลกๆนะแบบว่าเพิ่งสระผมเสร็จนะคะ แล้วก็ห่อหัวไว้นะคะ แบบนี้ผ้าเช็ดตัวไม่ใหญ่มากเห็นไหมคะ เหมือนแบบว่าในละครเลยเนาะซึ่งตัวเนี้ยจะบอกว่าเจนซื้อมาจาก Sephora นะคะชื่อชื่อ Aquis นะคะ ตัวเนี้ยราคาสูงมากนะคะ เรียกว่าราคาสูงเนาะเป็นผ้าขนหนูที่แบบว่าซับผมแห้งนะคะ ราคา หนึ่งพัน กว่าบาทเลยเนาะตอนแรกก็กลั้นใจนะ แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะบอกว่ามันดีมากนะคะ ตัวเนี้ยราคาสูงก็จริงแต่ว่าไม่อับเลยนะคะ ก็คือเราสามารถแบบใช้แล้วจากนั้นเจนก็ตากไว้บนเก้าอี้เลยอย่างเงี้ยก็ไม่อับเหมือนผ้าขนหนูที่เราใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็แบบว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้แห้งเร็วขนาดนั้น แต่ก็แห้งเร็วนะ ก็คือมันแบบว่ามันสามารถที่จะซับน้ำเราได้นะ แล้วก็ไม่หนักหัวด้วย แล้วก็ห่อไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปแต่งหน้าต่อได้สบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไงเนาะเวลาที่เจนห่อผมว่าเฮ้ยมันง่ายยังไงเผื่อทุกคนอยากจะไปซื้อตามแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป dry ผมกันเนาะ โอเค วิธีที่เจนทำนะคะ เดี๋ยวเจนแกะออกให้ดูก่อน ผมเราอะ มันก็จะมาแบบนี้ใช่ปะคะทุกคน มันก็จะแบบเออเปียกๆแบบนี้เนาะ อย่างนี้ใช่ปะเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ เอาแบบนี้ลงมาเนาะ แล้วจากนั้นนะก็จะถือตรงนี้มา ตัวนี้เขาจะมีกระดุมอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวมัดอะ อยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เราจะเอาตัวกระดุมอะ จะเอ๋ เราจะเอาตัวกระดุมอะไปไว้ด้านหลังผม แล้วก็ห่อผมกันนะคะ ตัวเนี้ยเราจะใส่ผมเข้าไป นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะห่อผมขึ้นมาอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ยนะ ห่อผมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุน หมุน หมุนนิดหน่อยก็ได้นะ ไม่อยากให้เจ็บนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวหัวเนี่ยนะคะ มาไว้ตรงกระดุมด้านหลัง แบบนี้ เห็นไหมแน่นเลยเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้มันก็จะช่วยให้ผมเราอ่ะมันแบบว่า เห็นปะมันสวยแล้วเราก็นั่งแต่งหน้าต่อสวยๆทุกคนเอาเนี้ย คือแบบราคาสูงถ้าเผื่อราคาแพงก็คือเราซื้อมาเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันไม่ดี แต่คำว่าราคาสูงก็คือเราซื้อมาได้ใช้และมันดีนะคะ ก่อนที่เราจะไป dry ผมนะคะ ให้มันแบบเรียบตรงนะคะ ในฉบับของเราเนาะเราก็จะมาเขาเรียกว่าเป่าผมให้แห้งก่อนนะคะ ก็เจนจะยังไม่ใส่ตัวของอ่า ออยหรือตัวเซรั่มใดๆนะคะ ก็จะปล่อยผมให้แห้งตามธรรมดาเลยนะ นี่ นะ ตัวที่เจนใช้นะคะก็จะเป็นตัว Panasonic เนาะตัวนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์ปะก็คือตัวแบบแรงสุดเท่าที่จะหาได้แล้ว คือแรงกว่านี้ก็ต้องไปเป็นแบบว่าเปิดร้านเสริมสวยแล้วนะคะ ก็เป็นไฟเย็นนะ ยังไม่เอาไฟร้อนนะคะ
ลืมบอกนะคะเจนจะใช้วิธีการก้มหัวนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งเร็วแล้วก็ทั่วถึงกว่านะคะ
ก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเจนจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ตรงหลังนี้เลยเนาะหลังหัวนี้นะ แล้วก็จะมาเน้นตรงข้างๆผมตรงหลังหูนี้นะคะ หลังหูทั้งหลายแหละ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นั่นเองค่ะ จ๊ะเอ๋ พอรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยของเรามันเริ่มแห้งแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะเงยหน้าขึ้นเนาะ แล้วก็มันจะมีส่วนที่มันยังไม่แห้งสนิทนะคะ ก็คือตรงนี้ พอเราผมขึ้นมา ไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะยังชื้นๆอยู่นะ ตรงนี้เราจะเป่าให้มันแห้งไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เจนก็จะเอาตัวหวี Aveda นี้นะคะ มาหวีอีกทีหนึ่ง วิธีการที่จะหวีให้มันแบบว่า ง่ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว dry ผมต่อนะ เจนก็จะก้ม แล้วก็จะหวี ค่อยๆหวีอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ จากนั้นนะคะทุกคนเจนก็จะใช้นะคะ ตัวเซรั่มกันความร้อนนั่นเองนะคะ เจนจะใช้ของมิเซงป่ะ อ่ะ มันจะเป็นตัว styling นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้แม้กระทั่งทำผมแบบลอนอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ลอนอยู่ทรงนาน แล้วก็ไม่เหนียว คือทิ้งมูสไปได้เลยนะคะ ตัวนี้คือแบบว่าคงนานนุ่มแล้วก็ช่วยป้องกันความร้อนได้ดีมากนะคะ เจนก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไป dry ผมกัน เราก็จะมาใส่ตรงปลายผมตรงนี้ที่เราจะ dry ผมนะคะ จัดเลยไหม สักแบบว่าทีละปั๊มเนาะ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ เนี่ย อ่ะ เมื่อกี้เพิ่มกดซอง อ่ะ แล้วก็ให้ make sure ว่าตรงปลายนี้นะคะ เขาจะได้รับตัวของเซรั่มด้วย ซึ่งจริงแล้วการใส่ตัวเซรั่มตัวเนี้ย มันทำให้ผมของเราอ่ะพริ้วด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าช่วยป้องกันความร้อนอย่างเดียว คือมันแบบว่าตรงสวยมากขึ้นเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหวีอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มไดร์ผมสามนาทีของเจนเลยนะคะ ก็คือเจนนะคะ ก็จะเตรียมตัวนี้นะคะ ตัวแปรงผมนี่เนาะ แล้วก็ตัวของ Dry นี้นะคะ ตัว dry นี้เจนจะเปิดที่ลมหนึ่งระดับนะคะ แต่เพิ่มความร้อนเข้าไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองนะคะ ใครอยากให้ผมพลิ้วมากๆ แล้วก็ไม่กลัวผมเสียนะคะ ก็เพิ่มความร้อนขึ้นไปอีกก็ได้เนาะ แต่อันนี้ก็เจนก็จะเอาแค่หนึ่งระดับเท่านั้นนะคะ พอแบบว่าไปวัดไปวาพลิ้วๆได้นะคะ วิธีการนะคะ เจนก็จะเอาตัวเนี้ยไว้ข้างนอกเนาะ อย่างนี้ แล้ว dry นะคะ dry จะอยู่ข้างในผมนะ จะเอา dry เข้าไปในผมแล้วก็เป่าเป่าเป่านะคะ ตั้งแต่หูด้านซ้ายไปจนถึงหูด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวทุกคนก็ดูวิธีการเอา เพราะว่าเจนก็ไม่เคยนะคะ มาถ่ายวิดีโอแบบนี้เลย ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าดูไม่รู้เรื่องก็อภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน มีความร้อนนี่ขนาดไม่ถึงสามนาทีนะ จากนั้นเราก็จะมาหวีกันนะคะ คือเวลาที่เราก้มอยู่แล้วเราจะเห็นมา เวลาที่เรามองผมอะ่ะ เราก็จะเห็นแหละว่ามันแบบว่าพริ้วมากแค่ไหนนะ มันแบบว่าโอเคหรือยังอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ มันก็จะแบบโอ้ยหวีหน่อยหวีหน่อยอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่ะ แบ่งกลางสักหน่อย อืม แป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่ามันพลิ้วแบบไหน มันจะออกมาเป็นแบบเนี้ย อย่างเงี้ย คือมันก็แบบไปวัดไปวาได้เข้าใจฟิลปะ คือตัวที่ทำให้มันตรงอ่ะ ก็เป็นตัวที่เราใช้แบบตัว โรนั่นแหละเนาะ ตัว dry แล้วก็ตัวของแบบเซรั่มใดๆ มันจะออกมาอย่างเงี้ย คือมันก็ไปวัดไปวาได้อะสำหรับคนผมตรงอย่างเจนใช่ไหม มันก็จะพลิ้วกว่าที่เราไม่ dry นะ นี่ เป็นไง ก็โอเคถูกไหมคะ เออ คือจริงๆเจนก็ไม่ได้มโนว่า ฉันคือผู้เชี่ยวชาญใดๆ แต่ก็อยากจะมาแบบแชร์กับทุกคนไงว่าเฮ้ย แล้วทุกคนอ่ะใช้ใช้วิธีไหนใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่า dry แบบไหนไง บางคนอาจจะมา dry ทีละช่อใช่ไหม เห็นชาวบ้านเขาก็จะแบบว่า ช่อนี้แล้วก็ค่อยๆ dry ค่อยๆ dry ใช่ป่ะ แต่เจนอ่ะเป็นคนหัวรีบใช่ไหมคะ เจนก็จะไม่ dry ข้างบนอยู่แล้ว เจนก็อยากที่จะ dry ตั้งแต่ตรงเนี้ยลงมาแล้วก็เน้นตรงปลายผมให้มันแบบว่า ให้มันตรงเท่านั้นเองอะ เออ มันก็ประมาณนี้นะคะทุกคน หวีก็หวีอเวด้าก็คือหวีคู่ใจ อันนี้ซื้อเป็นอันที่สองแล้ว อันนึงเก็บไว้ในกระเป๋าเดินทาง อันนึงก็ใช้แบบนี้ทุกวัน เนาะ เนี่ยทุกคน ฮัลโหล คือมันก็ดีเข้าใจ feel ปะ วันนี้ไม่ได้ใช้ครีมนวดผมใดๆนะ ใช้แค่เพียงเซรั่มแล้วก็การ dry ก้มหัวแบบนี้นะคะสำหรับเจนนะก็คือมันแบบเร็วมากเลยนะทุกคนก็ เท่านี้แหละ ทุกคนมาแชร์ให้ฟังหน่อยว่าทุกคนอะ dry ผมยังไงคืออยากจะมาแชร์เพราะว่าแบบอยากจะมีคนเมาส์มอยด้วยเนาะว่าเฮ้ยแกแกคือ dry ผมแบบแบบก้มหัวป้าอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันทำแบบไวมากถ้าไม่ได้มาตัดเป็นวิดีโอเนาะเพราะว่าเจนก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในการแบบว่า มาถ่ายทุกคนดูสักเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ก็ เมาท์มอยกันได้นะก็นี่แหละ ใครอยากไปทำตามหรือใครมีวิธีที่เด็ดกว่านี้ก็มาแชร์กันนะคะแล้วเดี๋ยวว่าถ้าคราวหน้ามีไอเดียอะไรมาแชร์ในสิ่งที่เจนทำนะก็เดี๋ยวมาคุยกันมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะบ๊ายบาย